โรงเรียนบ้านห้วยม่วง ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสี่ หมู่ เจ็ด ถนนตรังปะเหลียน ตำบลบ้านนา อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง บนเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ สามงาน สิบ ตารางวา เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นับถึงปีปัจจุบันมีอายุ แปดสิบสี่ ปี โดยมีนายเชิดศรีนิ่ม เป็นครูใหญ่คนแรก ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาโลกัสสมิปัจโชโต แปลว่า ปัญญาคือแสงสว่าง สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว สีฟ้าหมายถึง มีความรู้ มีปัญญา เคารพในกฎระเบียบ สีขาวหมายถึง ความอ่อนน้อม จิตใจดี มีคุณธรรม จริยธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านสุโสะได้นำนักเรียนมาเรียนรวมกับโรงเรียนบ้านห้วยม่วง ส่งผลให้มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยม่วง และโรงเรียนบ้านสุโสะรวมทั้งสิ้น สิบหก คน โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอน ภายใต้การบริหารของนางรัชดาพร ณ พัทลุง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยม่วง การจัดแผนการเรียน ระดับปฐมวัยจำนวน สาม ห้องเรียน ระดับประถมศึกษาจำนวน หก ห้องเรียน รวม เก้า ห้องเรียน ด้านการเรียนการสอน มีการจัดหลักสูตรที่ยืดหยุ่น ตอบสนองต่อความต้องการ และความสนใจของผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง ดี และมีความสุข รูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านห้วยม่วง พัฒนาโรงเรียนคุณภาพ ห้า ด้าน โดยใช้รูปแบบ เอส เอ็ม เอส เอส Team อาคารเรียนและอาคารประกอบ รวมทั้งสิ้น เก้า อาคารประกอบด้วย อาคารเรียน หนึ่ง และอาคารเรียน สอง เป็นอาคารก่อสร้างแบบ ปหนึ่งก อาคารเรียน สาม และอาคารเรียน สี่ เป็นอาคารก่อสร้างแบบ สพช หนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า อาคารอเนกประสงค์ เป็นอาคารก่อสร้างแบบ สปช สองศูนย์หนึ่งทับสองหก อาคารหอประชุม เป็นอาคารก่อสร้างแบบ หนึ่งศูนย์ศูนย์ทับสองเจ็ด ห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง เป็นอาคารก่อสร้างแบบ หกที่ทับสี่เก้า อาคารเรียน หก เป็นอาคารก่อสร้างแบบ สามหนึ่งแปดลทับห้าห้าก ซึ่งยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ โรงเรียนต้องการการสนับสนุนด้านต่างๆ ดังนี้ งบประมาณในการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานได้แก่ ระบบไฟฟ้า สร้างถนน รั้วโรงเรียน ระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนดิจิตัล และงบประมาณในการจัดจ้างครูต่างชาติสอนภาษาอังกฤษ โรงเรียนได้รับจัดสรรในการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ได้แก่ สนามเด็กเล่น และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สอง ด้านผู้เรียน ได้รับงบประมาณจัดซื้อสื่อเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ สี่ กลุ่มสาระ จำนวน สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท ความภาคภูมิใจของโรงเรียน นักเรียนสามารถสอบเข้าศึกษาต่อ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนวิทยาศาสตร์ จุฬาภรณราชวิทยาลัย จังหวัดตรัง จำนวนหนึ่งคน นักเรียนสามารถสอบแข่งขันวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษา การแข่งขันวิชาการระดับนานาชาติ ได้รางวัลเหรียญเงิน จำนวนหนึ่งคน ผลการสอบโอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งร้อย คะแนน จำนวนหนึ่งคน ผลการทดสอบ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หนึ่งร้อย คะแนน จำนวนสองคน ผลลัพธ์ที่คาดหวัง หลังจากได้รับการสนับสนุน งบประมาณตามที่โรงเรียนต้องการคือ โรงเรียนมีความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน สามารถบริหารจัดการ และจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ได้ตามเป้าหมายการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ